เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันกันนะคะ ล่าสุดกรมการค้าภายในประสานสำนักงานพาณิชย์จังหวัด เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงทันทีหลังมีกระแสข่าวหยุดรับซื้อปาล์ม ยืนยันโรงสกัดน้ำมันปาล์มเปิดตามปกติพร้อมส่งเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ คืบหน้านะคะ จากกรณีที่มีกระแสข่าวเกี่ยวกับการหยุดรับซื้อผลปาล์มน้ำมันของผู้ประกอบการโรงสกัดในพื้นที่จังหวัดกระบี่ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนสร้างความตื่นตระหนกให้แก่เกษตรกรและเร่งรีบตัดผลปาล์มจากสวนมาขายให้กับลานเท ล่าสุดนายอุดมศรีสมทรงรองอธิบดีกรมการค้าภายใน ได้เปิดเผยว่ากรมการค้าภายในได้ประสานสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงทันที โดยปัจจุบันพบว่าโรงงานสกัดในจังหวัดกระบี่ทุกรายยังคงรับซื้อตามปกตินะคะ สำหรับในจังหวัดแหล่งผลิตสำคัญใกล้เคียงมีบางโรงงานที่อาจจะมีการหยุดรับซื้อ เนื่องจากจำเป็นต้องหยุดซ่อมบำรุงเครื่องจักร เร่งสกัดปาล์มที่ค้างบนลานหลังจากมีผลผลิตออกสู่ตลาดปริมาณมาก ในช่วงที่ผ่านมานี้ซึ่งเป็นเพียงช่วงสั้นๆเท่านั้น แนวโน้มสถานการณ์คาดว่ามิถุนายนเป็นต้นไป ปริมาณผลปาล์มที่เข้าโรงงานจะเริ่มลดลง ปัญหาที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือน้ำ ซึ่งขณะนี้ โรงงานสกัดได้มีการซื้อน้ำเข้ามาเพียงเพื่อผลิตน้ำมันปาล์ม ซึ่งในเรื่องนี้กรมการค้าภายในได้ขอความร่วมมือให้โรงงานสกัดยังคงดำเนินการรับซื้อเป็นไปตามปกติ ทั้งนี้นะคะ กรมการค้าภายในและสำนักงานพาณิชย์จังหวัดได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบติดตามสถานการณ์ และพฤติกรรมของโรงงานสกัดอย่างต่อเนื่อง รวมถึงได้กำชับให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามกฎหมาย และให้ปิดป้ายแสดงราคาให้ชัดเจนและเปิดเผย โดยในช่วงนี้เกษตรกรชาวสวนปาล์มยืดระยะเวลาการตัดออกไป และตัดปาล์มสุกเต็มที่เพื่อให้ได้ราคาดีและจะได้น้ำหนักเพิ่มขึ้น สำหรับกรณีที่มีข่าวในลักษณะที่เป็นเท็จ จนทำให้เกิดความเสียหายอาจจะเข้าข่ายทำให้เกิดความปั่นป่วน ซึ่งจะมีโทษตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและการบริการ มาตรา ยี่สิบเก้า มีโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ คืบหน้าจากกรมการค้าภายในนะคะ ได้ประสานสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงทันทีหลังมีกระแสข่าว หยุดรับซื้อปาล์ม อัปเดต ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด